เด็กหญิง นิยาย
บุตรสาวตัวร้ายในนิยายนั้นเป็นยาก บทที่ห้าสิบสาม ต้าห่วงมิใช่ของหายากเสียหน่อย มีเงินก็หาซื้อได้ เสียงเจ้าฝูหนิงเอ่ยประชดประชัน ฮูหยินผู้เฒ่าตวัดสายตามองหลานชายของนาง ต้าห่วงมิใช่สมุนไพรหายากก็จริง แต่พวกเจ้าคนใดรู้บ้างว่าช่วงนี้ข้าท้องไม่ดี เดิมทีเพราะนางต้องการซ่อนอาการเอาไว้ แต่ถ้าวันนี้ไม่ดีขึ้น ก็จะให้แม่บ้านจางไปหาซื้ออยู่แล้ว คิดไม่ถึงว่าเหลนสาวคนนี้ช่างสังเกต คนที่เหลือไม่กล้าพูดอะไร ฮูหยินผู้เฒ่าจึงหันไปมองแขกด้วยรอยยิ้ม เชิญนั่งก่อน ขอรับ เขารับคำอย่างผู้ชนะ ก่อนเดินไปนั่งยังเก้าอี้ที่อยู่ด้านข้างเจ้ามู่ เจ้ามู่เหลือบมองเขา แม้ว่าไม่คุ้นเคยกับชายคนนี้ แต่เขาก็รู้ว่าอีกฝ่ายสนิทสนมกับอาซวนของเขา เย่หรูมักบ่นเรื่องชายคนนี้ให้ฟังบ่อยครั้ง เขาอาจไม่ได้ขัดขวาง เช่นที่ท่านพ่อกับท่านอาพยายามทำ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสนับสนุนคนที่ยังไม่รู้ที่มาชัดเจนหรอกนะ เจ้าอี้หานไม่เหมือนน้องชายของเขา ท่าทางสงบนิ่งของเขาทำให้การพูดไม่คุกคามจนเกินไป วันนี้เป็นวันครอบครัว คุณชายหวงมาถึงที่นี่ เกรงว่าต้องมีธุระสำคัญ นั่นคือคำต่อว่าอย่างสุภาพ เดิมทีข้ามาที่นี่ก็เพื่อเที่ยวชมเทศกาลฉงหยาง แต่เพราะไม่คุ้นเคย จึงต้องการให้อาซวนเป็นคนช่วยนำทางให้ ไม่ทราบว่าวันนี้อาซวนสะดวกหรือไม่ เขาเอ่ยเรียกอย่างสนิทสนม เจ้าสีส่วนไม่ได้สบตากับเขา นางเหลือบมองคนอื่นในสกุลเจ้ามากกว่า โดยเฉพาะมารดาที่นั่งอยู่ด้านข้าง แต่ไม่ต้องรอให้นางเอ่ยปาก เจ้าฉงซานก็เอ่ยขึ้นเสียก่อน เกรงว่าจะทำให้คุณชายผิดหวัง สกุลเจ้าอยู่ที่นี่ก็จริง แต่อาซวนเดินทางไปมาไม่ได้เชี่ยวชาญพื้นที่ในเมืองมากนัก ถ้าคุณชายต้องการเที่ยวชมเมือง และเทศกาลฉงหยางจริง ข้าจะให้หลานชายอย่างเจ้ามู่เป็นผู้นำทาง เพราะเขาอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็ก สมกับเป็นอดีตขุนนาง คำปฏิเสธของเจ้าฉงซานไม่มีร่องรอยช่องว่างให้ต่อว่าได้ จะเป็นอะไรไป ฮูหยินผู้เฒ่าเอ่ยขึ้น ที่จริงอาส่วนมาครั้งนี้ยังไม่ได้ออกไปเที่ยวตามประสาหนุ่มสาวในเมืองจัดงานรื่นเริงพวกเจ้าคนหนุ่มสาวก็ควรออกไปเที่ยวชมเสียบ้าง ทิ้งคนแก่ๆพวกนี้ไว้ที่นี่ ท่านย่า เจ้าฝูหนิงทำท่าจะคัดค้านทว่าพอเห็นสายตาของฮูหยินผู้เฒ่าเขาก็เงียบ เจ้าไห่หลินกับเจ้ามู่ก็ไปด้วยกันไม่ต้องมาอยู่กับคนแก่พวกนี้หรอกเมื่อได้ยินเช่นนั้นพวกเขาค่อยสงบลงมิใช่ให้อาสวนออกไปเพียงลำพังกับชายคนนั้นยังมีเจ้ามู่กับเจ้าไห่หลินตามไปด้วยเรื่องนี้พอฟังได้เจ้าไห่หลินเหลือบมองน้องชายของนางด้วยรอยยิ้มหญิงสาวเคยพบในท่านหวงก่อนหน้านี้เมื่อราวเจ็ดปีก่อนการพบกันครั้งนี้คิดไม่ถึงว่าจากนายจ้างจะกลายเป็นชายหนุ่มที่ตามติดอาสวนบางทีนี่อาจเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนางย่อมยินดีที่อาสวนจะพบพรหมลิขิตของตัวเองนอกจากนี้แล้วอีกคนในสกุลเจ้าที่ต้อนรับเขาก็เห็นจะเป็นฉีซีไฮเด็กน้อยกระโดดลงจากที่นั่งของตัวเองเดินเข้ามาหาเขาจับมือนั้นเอาไว้ด้วยท่าทางกระตือรือร้น วันนี้ท่านจะออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกใช่หรือไม่ขอรับ ท่านพาข้าขี่ม้าอีกได้หรือไม่ขอรับ อาไฮเจ้าเด็กคนนี้ฉีตงไห่ต้องการดึงตัวบุตรชายกลับมาแต่กลับถูกภรรยารั้งมือของเขาเอาไว้หวงห่าวหรานยิ้มที่มุมปากย่อตัวลงมองเด็กชายเบื้องหน้า ถ้าผู้ปกครองของเจ้ายอมข้าสามารถพาเจ้าฝึกขี่ม้าได้ชายหนุ่มมิใช่คนเขาเขารู้ดีว่าในสกุลเจ้านี้หากปรารถนาจะได้อาสวนต้องเอาชนะใจคนที่มีอิทธิพลที่สุดอย่างฮูหยินผู้เฒ่าและคนที่ไม่มีใครกล้าขัดใจอย่างฉีซีไฮ ท่านยายทวดขอรับเจ้าอ้วนฉีซีไห่เองก็รู้ว่าถ้าเขาขอบิดาคงไม่ได้ขอมารดาก็ไม่แน่ว่าจะได้หรือไม่เช่นนั้นควรต้องขอท่านยายทวดที่รักเขาที่สุดคนหนึ่งเด็กคนนั้นจึงวิ่งเข้าไปหาฮูหยินผู้เฒ่ากอดขาออดอ้อนเอาใจอย่างที่นับว่าเป็นท่าไม้ตายของเขาทุกครั้งฮูหยินผู้เฒ่ามีหรือจะกล้าขัดใจเหลนชายคนเล็กของนางนางจับมือเหลนชายเอาไว้ เอาล่ะไม่ต้องอ้อนทวดหรอกทวดฟังทุกอย่างที่เจ้าพูดดีหรือไม่ ข้ารักท่านยายทวดที่สุดขอรับ เจ้าสีส่วนไม่มีโอกาสแม้แต่จะอ้าปากเพื่อปฏิเสธ หญิงสาวได้แต่นิ่งฟังการสนทนาเหล่านั้น แต่นางรับรู้ได้ว่ากำลังถูกหวงห่าวหรานจ้องมองอยู่ เช่นนั้นแล้วนางควรทำอย่างไร เผชิญหน้ากับเขาโดยตรงไม่ได้ การหนีหน้าก็ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาของนาง ทำไมการจัดการชายคนอื่นถึงไม่ยุ่งยากเช่นนี้ ก่อนจากไปบุรุษสกุลเจ้ายังเรียกเจ้ามู่มาพบ ก่อนบอกเขา ดูแลอาสวนกับพี่สาวของเจ้าให้ดี อย่าให้เจ้าหนุ่มหน้าในเข้าใกล้พวกนางเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นพ่อจะเล่นงานเจ้าเป็นคนแรก ไม่บ่อยนักที่คนอารมณ์เย็นอย่างเจ้าอี้หานจะข่มขู่บุตรชายเช่นนี้ เจ้ามู่อายุยี่สิบกว่าปีแล้ว เขาไม่ใช่เด็กที่กลัวอำนาจบิดาอีกต่อไป แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธคำสั่งนั้น ขณะที่เมืองชายแดนกำลังสนุกสนานกับเทศกาลฉงหยาง ในเมืองหลวงกับอึมครึม ราวกับถูกเมฆฝนบดบัง ทุกวันนี้แม้จิ้นอ๋องจะไม่ได้กักขังบุตรสาวคนเล็กของเขา แต่ทุกครั้งไม่ว่านางจะเดินไปที่ใด ก็ต้องมีองครักษ์คอยตามติดเสมอ คนพวกนี้ไม่ได้มาเพื่ออารักขาความปลอดภัยให้นาง แต่หน้าที่ของพวกเขาคือดูแลไม่ให้นางก่อเรื่อง แม้ว่าบุตรชายสกุลติงผู้นั้นยังไม่ได้เดินทางกลับมาที่เมืองหลวง แต่คนที่เคยมีประวัติว่าแอบหนีออกไปก็ไม่ได้รับความไว้ใจจากบิดาอีก ครั้งนี้หนิงเลี่ยงหลงไม่ได้ดื้อรั้น เพราะหลายวันมานี้นับตั้งแต่กลับจากเมืองชายแดน นางรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางประการของบิดา แม้ว่าเขาจะไม่ได้ดุหรือต่อว่านางอย่างรุนแรง แต่ก็ไม่อบอุ่นอ่อนโยนเท่าก่อนหน้านี้ ทุกครั้งที่มองมา บางครั้งหญิงสาวก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกผิดหวัง นางรู้ว่าไม่ใช่แค่เพราะเรื่องที่นางหนีไปหาคุณชายติงเท่านั้น แต่เป็นเพราะเจ้าสีสวนคนนั้นต่างหาก เมื่อบิดากล่าวถึงเจ้าสีสวนว่าเป็นนายหญิงของวังบุปผา นางก็รับรู้ได้ถึงความเสียดาย ตอนนี้บิดาคงเปรียบเทียบนางกับสตรีคนนั้น แม้ไม่เคยพบหน้า ก็รับรู้ได้ถึงความพ่ายแพ้ คนที่เคยได้รับสิ่งที่ต้องการมาเสมออย่างหนิงเลี่ยงหลง จะอดทนได้อย่างไร บิดาที่รักนางมาก กำลังเห็นบุตรสาวอีกคนดีกว่า ชีวิตรักของนางที่ควรโรยด้วยกลีบดอกไม้ ก็เต็มไปด้วยขวากหนามจากต้าหวง ทำไมทุกอย่างในชีวิตของนางถึงได้เลวร้ายลง สิ่งเดียวที่ท่านหญิงสามารถโทษได้ ก็คือเป็นเพราะเจ้าซีซวนไม่ยอมกลับมาแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์แทนนาง เป็นนายหญิงของวังบุปผาที่ยิ่งใหญ่เพียงใด ขนาดมอบทางเลือกที่ดีกว่าให้ แต่กลับไม่ยอมรับ กลายเป็นท่านหญิงของแคว้นหนิง และเป็นพระชายาของชินอ๋องแห่งต้าหวง มีสตรีใดบ้างกล้าฝันถึงฉากนี้ นางที่ได้รับโอกาสกลับไม่คว้าเอาไว้ ถ้าบิดาชื่นชมเจ้าซีซวน เพราะการสร้างกลุ่มการค้าวังบุปผา เช่นนั้นนางจะสร้างกลุ่มการค้าของตัวเองบ้างเป็นอย่างไร หญิงสาวขบคิด กระทั่งจำได้ว่านอกจากสกุลหานแล้ว ยังมีกลุ่มการค้าอีกแห่งที่พอจะมีชื่อเสียงในเมืองหลวง หญิงสาวจึงเดินทางไปที่นั่นในวันนี้ กลุ่มการค้าแห่งนี้ชื่อว่ากลุ่มการค้าสกุลเว่ย พวกเขาไม่ยิ่งใหญ่เท่ากลุ่มการค้าสกุลหานในเมืองหลวง แต่ก็ไม่ได้ห่างชั้นกันเกินไป ก่อนหน้านี้กลุ่มขนส่งอาหารของพวกเขานับว่าเป็นอันดับหนึ่ง จนกระทั่งจื่อเถิงหลัวเปิดตัว กิจการก็ค่อยๆซบเซาลง แต่ยังไม่แย่เกินไปนัก ผู้นำของสกุลเว่ยเป็นพ่อค้าที่เพิ่งเริ่มต้นกิจการของเขาไม่นานนัก แต่สามารถสร้างตัวได้อย่างรวดเร็วในเมืองหลวง เพราะอาศัยว่ามีญาติเป็นขุนนาง ท่านหญิงเลี่ยงหลงได้ส่งจดหมายมาบอกก่อนหน้านี้แล้ว เว่ยโจวเป็นผู้นำสกุลเว่ยในปัจจุบัน เขามีอายุไม่มาก ราวสามสิบหกหรือสามสิบเจ็ดปีเท่านั้น จึงมีชื่อเสียงในฐานะพ่อค้าที่ฉลาดหลักแหลม เมื่อหญิงสาวก้าวเข้าไปด้านใน เขาก็ยืนรอต้อนรับอยู่แล้ว ข้าน้อยเว่ยโจวคารวะท่านหญิงขอรับ นายท่านโจเงยหน้าขึ้นเถิด วันนี้ข้ามาเพื่อคุยการค้า โปรดปฏิบัติกับข้าเหมือนคู่ค้าคนอื่นของท่าน หญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานนุ่มนวล เว่ยโจวอาจไม่ใช่ชายหนุ่มรูปงาม แต่ด้วยท่าทีองอาจก็ทำให้เขาดูดีกว่าคนทั่วไป อีกทั้งยังเป็นพวกนิยมหญิงงามอีกด้วย ดังนั้นเมื่อได้พบท่านหญิงเลี่ยงหลง จึงอดไม่ได้ที่จะส่งสายตาเจ้าชู้มาให้ เพียงแต่เพราะอีกฝ่ายเป็นถึงท่านหญิง จึงไม่กล้าแสดงออกมากเกินไป หนิงเลี่ยงหลงนึกรังเกียจคนเช่นนี้ ตัวเป็นกานึกอยากกินเนื้อหงส์ แต่ฉากหน้ายังคงมีรอยยิ้มประดับ อย่างไรถ้าต้องการบรรลุผลที่คิดไว้ นางต้องพึ่งพาชายผู้นี้ หญิงสาวปล่อยให้เขาเดินนำนางเข้าไปในห้องส่วนตัว มีสาวใช้ติดตามอยู่ด้านข้าง ส่วนองครักษ์ลังเลที่จะรออยู่ด้านนอก เพียงแต่เมื่อท่านหญิงไม่อนุญาต เขาก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งอีก เพียงแต่เรื่องนี้ต้องกลับไปรายงานท่านอ๋อง คงไม่นับว่ากำลังก่อเรื่องใช่หรือไม่ ร่างเพรียวบางนั่งลงที่เก้าอี้เบื้องหน้าเจ้าของห้อง นางมองเขายิ้มแย้ม ท่านหญิงให้เกียรติมาเยือนกลุ่มการค้าสกุลเว่ยไม่ทราบว่ามีอะไรให้ข้าน้อยรับใช้หรือขอรับ ข้าได้ยินมาว่าในเมืองหลวงแห่งนี้นอกจากสกุลหานแล้วสกุลเว่ยก็นับเป็นหนึ่งในกลุ่มการค้าขนาดใหญ่มิใช่หรือ นางเกริ่นเข้าเรื่องมองฝ่ายนั้นเชิดอกขึ้นอย่างภาคภูมิใจ พอดีข้าเกิดอยากลองลงทุนทำกิจการบ้างแต่ท่านคงรู้ว่าข้ากับสกุลหานมีปัญหากันไม่รู้ว่าทางสกุลเว่ยรังเกียจหรือไม่ เว่ยเจารู้ดีเรื่องของท่านหญิงเลี่ยงหลงกับบุตรชายสกุลติงโด่งดังไปทั่วเมืองหลวงสตรีคนนี้ฉากหน้างดงามอ่อนหวานแต่กลับซ่อนคมเขี้ยวเอาไว้บุตรสาวสกุลหานคนนั้นจึงพ่ายแพ้ของดีเช่นนี้จึงตกทอดมาถึงมือของเขาชายหนุ่มยิ้มแย้มตอบกลับ ข่าวลือทั้งนั้นนะขอรับข้าพอรู้เช่นกันแต่ไม่ค่อยเชื่อท่านหญิงงดงามเพียงนี้คงเป็นคนอื่นเข้าหามากกว่านางรู้ว่าเขาประจบเอาใจแต่ก็พึงพอใจกับการประจบเช่นกัน ขอบใจแต่ที่ข้ามาวันนี้ก็เรื่องทำการค้าข้ารู้ว่าท่านเองก็พยายามแข่งขันกับสกุลหานอยู่ติดเพียงแต่ว่าเงินทุนของท่านไม่เพียงพอสีหน้าของเว่ยโจวจริงจังมากขึ้น ท่านหญิงต้องการสิ่งใดขอรับ ข้าจะมอบเงินทุนให้ท่านใช้เส้นสายของข้าสนับสนุนท่านข้าอยากให้ท่านสร้างกลุ่มการค้าสกุลเว่ยของท่านให้ยิ่งใหญ่ที่สุดในแคว้นหนิงคราวนี้ชายหนุ่มเอนหลังแววตาของเขาเปลี่ยนไปในฐานะพ่อค้าเขารู้ว่านี่คือโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิตที่เขาจะสร้างกลุ่มการค้าสกุลเว่ยให้เติบโตขึ้นแต่เว่ยโจวก็มิใช่คนโง่หากต้องการแข่งขันกับสกุลหานนั้นควรเป็นการทำให้กลุ่มการค้าสกุลเว่ยยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองหลวงก็พอแล้วแต่นี่ท่านหญิงกลับต้องการให้เขาทะเยอทะยานยิ่งกว่านั้น ท่านหญิงคงไม่ได้ต้องการแข่งขันกับสกุลหานเท่านั้นสินะขอรับ ใช่ท่านหญิงเลี่ยงหลงที่เคยอ่อนโยนคนนั้นยอมรับ ข้าต้องการให้ท่านยิ่งใหญ่กว่าวังบุปผา ท่านคิดว่าทำได้หรือไม่ ของแบบนี้ไม่ลองก็ไม่รู้หรอกขอรับ อีกด้านหนึ่งของแคว้นหนิงไม่มีใครรู้ว่ากำลังมีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญกำลังเกิดขึ้นคนหนุ่มสาวของสกุลเจ้าและสกุลฉีออกมาเที่ยวชมเมืองที่ประดับประดาอย่างงดงามเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลฉงหยางเมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้นเมืองชายแดนที่เคยรกร้างก็คึกคักไปด้วยผู้คนตอนแรกพวกเขาก็มีเที่ยวชมในเมืองคนที่ตื่นเต้นที่สุดคือฉีซีไฮแต่ความกระตือรือร้นของเขาก็มีอยู่ไม่นานเกินไป เพราะใจยังจดจ่ออยู่กับการขี่ม้า ไม่นานเขาก็รบเร้า ขอให้นายท่านหวงพาเขาออกไปขี่ม้า พวกเขาจึงเลือกสถานที่ใกล้กับเขาที่ขึ้นไปเมื่อวาน เพราะเชิงเขาเป็นพื้นที่ราบและโล่ง เนื่องจากในบรรดาคนทั้งหมด มีเพียงเจ้ามู่กับนายท่านหวงเท่านั้นที่ขี่ม้าเป็น ชายหนุ่มจึงให้คนของเขาเตรียมม้าเอาไว้สองตัว สตรีสองคนเพียงหาที่ร่ม นั่งรอใต้ต้นไม้ มองบุรุษสามคนขี่ม้าอยู่ในสายตาของนาง ตอนนั้นเองที่เจ้าไห่หลินเพิ่งมีโอกาสได้สอบถามลูกพี่ลูกน้องของนาง ความสัมพันธ์ของเจ้ากับนายท่านหวงเป็นอย่างไรกันแน่ คนที่กำลังมองภาพน้องชายขี่ม้าอย่างอิจฉาก็สะดุ้งตกใจ นางหันไปมองพี่สาวของตนที่กำลังยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ไม่ว่าจะซ่อนสีหน้าได้ดีแค่ไหน ก็ยังไม่อาจซ่อนริ้วแดงที่พาดกลางใบหน้าได้ ดวงตาของนางหลุบลงอย่างช่วยไม่ได้ น้ำเสียงที่ปรับให้เรียบยังมีรอยตระหนก ก็เป็นคนที่ร่วมงานกันอย่างไรเจ้าคะ แต่แววตาที่เขามองเจ้า และวิธีการที่เจ้าหลบตาเขา มันดูไม่เหมือนแค่นั้นหรอกนะ เจ้าไห่หลินเงยหน้ามองฟ้า ข้ารู้ว่าสกุลเจ้าของเรามีความหลังที่ขมขื่น บุรุษสกุลเจ้าคงไม่อยากให้พวกเราเสียใจเพราะความรัก แต่พูดในฐานะที่ข้าเป็นพี่สาว ไม่มีใครรู้ว่าโลกหน้าภพหน้ามีจริงหรือไม่ ถ้าเจ้าไม่รับรักเสียตั้งแต่ตอนนี้ ก็อาจไม่มีโอกาสให้เจ้าอีกแล้ว ในแววตานั้นมีรอยเศร้าลึก แต่ครู่เดียวก็หายไป นางเงียบเพื่อให้คนฟังได้คิด แต่ไม่รู้หรอกว่าสำหรับคนที่เกิดและตายมาแล้วอย่างเจ้าสีสวน ในใจคิดอย่างไร โลกหน้ามีจริงแน่ แต่ใครรับประกันได้บ้างว่าชาติต่อไปนางจะเกิดเป็นอะไร สามารถรักษาความทรงจำเช่นนี้ได้ทุกครั้งหรือไม่ กระทั่งเกิดแล้วเป็นใครก็ไม่สามารถเลือกได้อีก นางไม่ใช่สาวน้อยที่ตื่นตระหนกต่อความรัก นางเคยมีความรัก แต่ก็พอเข้าใจในชีวิต เข้าใจอารมณ์ และตระหนักในความคิดของตน ท่ามกลางความเงียบนั้น ในที่สุดหวงหาวรานก็ขี่ม้ากลับมาส่งฉีซีไห่ที่บ่นว่าเจ็บก้น เด็กน้อยถูกพี่สาวอุ้มลงจากม้า เดินไปนั่งพักที่ใต้ต้นไม้กับเจ้าไห่หลิน ขณะที่เจ้ามู่เองก็วนม้ากลับมา คิดว่าทุกอย่างควรยุติเท่านี้ แต่ใครจะนึกว่าอยู่ดีๆนายท่านหวงที่ยังอยู่บนม้า จะเอ่ยถามหญิงสาวที่ยืนอยู่ด้านล่าง อยากลองขี่ม้าหรือไม่ หญิงสาวเงยหน้ามองภาพของชายหนุ่มที่ถูกแสงแดดยามสายสาดกระทบเป็นฉากหลัง ราวกับว่ามีรัศมีบางอย่างเปล่งประกายออกจากร่างของเขา ใบหน้าที่งดงามก้มลงเล็กน้อย นางเอื้อมมือขึ้นไปหาเขาโดยไม่รู้ตัว มือนั้นถูกรั้งเอาไว้ เขาใช้มือหนึ่งจับมือนางเอาไว้ มืออีกข้างก็คว้าเอวรั้งร่างบางให้ลอยขึ้นไปบนหลังม้า แค่ชั่วพริบตา เจ้าสีสวนก็นั่งอยู่ด้านหน้าของเขา นางตื่นตะลึง ไม่คิดว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วถึงเพียงนี้ ไม่ทันได้พูดอะไร หวงห่าวหรานก็เริ่มขี่ม้าเหย่อๆออกไป เดิมทีเจ้ามู่ต้องการตาม แต่พี่สาวของเขาก็เอ่ยห้ามไว้ ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง ให้อาซวนตัดสินใจเองเถิด ฉากเบื้องหน้าเป็นป่ากว้าง สายลมที่อวนด้วยกลิ่นดอกจีฮาวาปะทะเข้าที่ใบหน้า ครู่หนึ่งเจ้าสีสวนก็ลืมไปว่าใครนั่งอยู่เบื้องหลังนาง หญิงสาวกางแขนเล็กน้อย เพื่อสัมผัสสายลมนั้น สายลมคล้ายจะโอบอุ้มนางไปทั้งร่าง กระทั่งรับรู้ถึงไออุ่นด้านหลังที่แนบเข้ามาใกล้ ได้ยินเสียงกระซิบถามผ่านสายลม จีฮาวา หอมหรือไม่ ผู้ที่กำลังเพลิดเพลินกับบรรยากาศสะดุ้งขึ้นมา ไม่รู้ว่าเขากำลังหมายถึงจีฮาวาไหน เพียงแค่เปรยถึงกลิ่นจีฮาวาในอากาศตอนนี้ หรือหมายถึงช่อจีฮาวาที่นางได้รับเมื่อคืน เจ้าสีสวนจึงเงียบ ไม่ได้ตอบคำถามของเขา ชายหนุ่มเองก็ไม่ได้เร่งรัด เขาพานางขี่ม้าชมทิวทัศน์ ได้ยินเสียงนกร้องลมพัดใบไม้ไหว แต่ในใจหญิงสาวคิดถึงเรื่องราวมากมายก่อนเอ่ยถาม ที่ท่านกล่าวว่า หากข้าน้อยถาม จะตอบทุกอย่างจริงหรือไม่ ข้าไม่เคยพูดเล่น เมื่อกล่าวเช่นนั้น ย่อมหมายความเช่นนั้น ผู้ที่กุมบังเหียนจากเบื้องหลังเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าเจ้าต้องการถาม ได้โปรดถาม แล้วข้าจะบอกเจ้าทุกอย่าง แซ่หวงของท่านมาจากแซ่หวงของราชวงศ์ต้าหวงใช่หรือไม่ เพียงคำถามแรกก็ทำให้คนที่บังคับม้ารู้สึกตกใจ เพียงแต่เขาเตรียมพร้อมอยู่แล้ว จึงตอบกลับในทันที ใช่ ดังนั้นท่านเป็นเชื้อพระวงศ์คนหนึ่งของต้าหวง ใช่ ท่านไม่ใช่เพียงแค่ผู้ช่วยของชินอ๋อง เช่นที่ท่านบอกข้าน้อย ใช่ ทุกคำตอบชัดเจนไม่มีการลังเล ในใจเจ้าสีสวนตื่นตระหนก แม้เตรียมใจและคาดเดาเรื่องนี้เอาไว้นานแล้ว ท่าทางของเขาและพฤติกรรมหลายอย่างทำให้นางไม่เชื่อว่าเขาเป็นเพียงแค่ผู้ช่วยของชินอ๋องเท่านั้น ก่อนหน้านี้นางไม่ถาม เพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ทุกคนต่างก็มีความลับของตัวเอง แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่นางต้องกำจัดความคับข้องใจทั้งหมด เพื่อให้ได้รับการตัดสินใจที่ปราศจากรอยขุ่นมัว ถ้าเช่นนั้นแล้ว ท่านเป็นใครกันแน่ คราวนี้ฝ่ายนั้นไม่ได้ตอบคำถามในทันที เขาเงียบไปชั่วอึดใจก่อนเอ่ยตอบ คนอื่นเรียกข้าว่าเหยียนหลัวอ๋อง แต่ตำแหน่งที่แท้จริงของข้าคือชินอ๋องแห่งต้าหวง ฮะ นางตกใจจนเกือบพลัดตกจากหลังม้า โชคดีที่ฝ่ายนั้นใช้มือโอบเอวไว้แน่น จึงรั้งร่างกลับมาได้ นางเอียงศีรษะหันกลับไปเผชิญหน้ากับเขา มองดูสีหน้าที่เรียบเฉย ท่าน ท่านคือชินอ๋อง แห่งแคว้นต้าหวงเช่นนั้นหรือ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ